ครับมาเรียกกันจังผมเองก็ชอบเล่นโบว์ลิ่งเหมือนกันครับโรงโบว์ที่ผมชอบไปมากที่สุดก็อยู่ที่ดอร์ทมุนด์นะครับแต่ว่าเราคงได้อ่านหนังสือพิมพ์กันไปแล้วว่ามันเพิ่งถูกไฟไหม้ไปเรียบร้อยครับเพราะว่าความร้อนที่เผาผลาญนั้นทำให้ระบบ mechanic ของตัวรางเปลี่ยนรูปร่างไปจนเราจำไม่ได้ครับเราได้นำส่วนนั้นมาแสดงในรายการวันนี้ด้วยนะครับและเพื่อเป็นการเปรียบเทียบกันเราจึงได้สร้างรางวิ่งขึ้นใหม่เป็นรางราบเรียบขนานกับรางที่โค้งขึ้นลงและก็ก่อนออกรายการขณะที่เราลองปล่อยลูกบอลไปตามรางวิ่งนะครับเราก็ได้เกิดคำถามอันน่าอัศจรรย์ขึ้นมาครับพวกคุณคิดว่าบนรางวิ่งรางไหนที่ลูกโบว์ลิ่งจะวิ่งไปถึงจุดหมายก่อนกันครับบนรางที่วิ่งยาวกว่าซึ่งโค้งขึ้นและโค้งลงเป็นรูปเหวหรือจะเป็นรางที่ตรงดิ่งซึ่งเห็นชัดว่าสั้นกว่าเป็นไปได้ไหมลูกบอลมันจะเร็วเท่ากันทุกแห่งนั่นแหละหวังว่าแขกของเราจะทอยพินล้มทั้งหมดนะครับคุณอริชมันครับ
ค่ะเราคิดหวังอะไรให้ตัวเองได้เยอะแยะเลยแต่มันจะเป็นไปได้ตามนั้นหรือเปล่าคำถามมีอยู่ว่ารางวิ่งรางไหนที่จะนำลูกโบว์ลิ่งไปถึงที่หมายก่อนข้อที่หนึ่งรางที่ยาวที่สุดข้อสองรางที่สั้นที่สุดหรือข้อสามไม่มีความแตกต่างคุณฤทธิ์คะ
ฉันก็คงต้องบอกว่าด้วยความเร็วและแรงพุ่งทะยานตัวหรืออะไรก็ตามรางที่ยาวกว่าเอ่อซึ่งโค้งสูงขึ้นและลาดต่ำลงมันน่าจะใช่นะคะใช่ไหม
อือฮึ ก็คือข้อหนึ่ง คะ
เอ่อรางที่ยาวกว่ารางที่สั้นกว่าไม่มีความแตกต่างไม่มีความแตกต่างก็เป็นไปได้นะ
เป็นไปได้เหรอ
เออฉันคิดว่ามันน่าจะไม่มีความแตกต่าง
เหรอคะ คุณเปลี่ยนใจเลือกข้ออื่นได้เร็วจังเลยอะ
<laughs> เออค่ะฉันเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงความคิดเห็นได้รวดเร็วเสมอเลยล่ะค่ะ
อ๋อค่ะ บางครั้งฉันก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน
ฉันคิดว่ามันคงไม่มีความแตกต่างฉันเชื่อว่าความเร็วของมันจะยังคงเดิมถึงแม้ว่าจะวิ่งบนรางที่ยาวกว่าและมีความโค้งกับการวิ่งบนรางที่ราบเรียบเออแล้วคุณจะเลือกข้อไหนล่ะคะเอล
อ๋องั้นคุณเลือกข้อสามไม่มีความแตกต่าง
ไม่มีความแตกต่าง
โอเคมิคาเอลคะ
ถึงแม้ผมจะได้ยินตอนท้ายที่คุณอธิบายผมก็ยังเลือกข้อหนึ่งอยู่ดีข้อที่เป็นตามทฤษฎีอันแรกของคุณไง
อือฮึ
ผมคิดว่าต้องเป็นรางวิ่งที่ยาวกว่าแน่นอนเพราะว่ามันเป็นข้อที่ฟังดูเหลือ
อ๋อ
อ้าว
เชื่อกว่า
นั่นเป็นเหตุผลที่แปลกจังเลยนะคะ
ในแง่ของฟิสิกส์แล้วไม่มีทางพลาดได้เลย
ค่ะคุณยังยืนยันคำตอบของคุณเราจะเลือกข้อหนึ่งให้คุณ
อืม เออ
คุณโบลิ่งคะช่วยเอาลูกโบลิ่งใส่ในรางวิ่งด้วยค่ะ
สวัสดีครับผมจะออกคำสั่งเลยนะครับ ฮัลโหลโรเลอร์ลูลาลา เชิญครับ โอ้โหเป็นการวิ่งแซงที่ใกล้เคียงกันมากทีเดียวฮะ ชัยชนะของผู้เข้าแข่งขันผมเห็นมันจ่าๆเลย
แหม
คำตอบที่ถูกต้องคือข้อหนึ่งครับ
นี่ อืมมีรูปถ่ายตัดสินไหมเนี่ยฮะมีไหมดูรูปถ่ายดูรูปถ่ายครับ
ครับทางเราเตรียมไว้แล้วครับ เรา ลองมาดูที่ภาพช้ากันดูนะครับแล้วเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนทีเดียว
ดูรูปถ่ายครับ เริ่มเร็วขึ้นแล้วดูสิครับ
ใช่แซงขึ้นมาแล้วครับ
โอ้เร็วเร็วไปเร็วเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วโอ้
และ มาถึงเส้นชัยก่อนนะครับ
ชนะแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ ข้อหนึ่งถูกต้องครับ
เออเป็นไง
ครับก็คงมีแต่คนที่รู้จักโยฮันแบร์นูลลี่เท่านั้นแหละครับที่จะคิดเช่นนั้นได้นะครับ
เออ ครับ
เก่งมาก
แบร์นูลลี่ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องวัตถุตกลงมาอย่างเร็วที่สุดเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก และคำตอบของเขาก็คือบราคิสโตโครเนอร์ซึ่งเป็นชื่อของลักษณะการวิ่งบนเส้นโค้งแบบที่เห็นนี้นะครับ ในตอนเริ่มต้นลูกบอลทั้งสองลูกจะมีพลังงานศักย์เท่ากันครับต่อมาเมื่อลูกบอลตกจากที่สูงขณะวิ่งไปด้วยความเร็วพลังงานศักย์ก็กลายเป็นพลังงานจลน์ซึ่งเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุแล้วก็แปลงเปลี่ยนไปเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่ฉะนั้นบนรางวิ่งที่มีความยาวมากกว่าและมีความลาดดิ่งลงไปด้านล่างนั่นหมายความว่าพลังงานศักย์จะถูกแปรเปลี่ยนให้เป็นความเร็วได้เร็วกว่าดังนั้นถ้าเกิดคุณต้องการไปยังที่ใดที่รวดเร็วนะครับลองใช้วิธีนี้ดูรับรองถูกใจพระเดชพระคุณพ่อแม่พี่น้องแน่นอนนะครับคุณอริสมันครับลองดูครับ